あの女
Know what I want,
こんな 数 の次元 モンスターも片
so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning.
余裕だ。
Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning.
ま だまだだ。
I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen. Okay, this a dream.
ก็สวัสดีครับผม วันนี้มาเล่น nakroth เหมือนเดิมนะครับผม
次元モンスターと
อันนี้ผมก็มาฟาร์มเหมือนเดิมนะ
俺たちの次元の力の源は同じなの。
คือผมเริ่มจากแดงนะครับ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้แบบ
まだわからない。
active อะไรมากนะครับ ผมจะมาเล่นแบบ สุขุมสุขุมแล้วกันนะ อันนี้เวลามัน level up หรือเปล่าวะ หรือว่ามันได้ buff วะ เออ อันนี้ไม่ขึ้นวะน่าจะตอนได้ buff หรือเปล่านะครับ มันจะแปลงร่างอะไรนิดๆหน่อยๆนะ
行け、アレス。
โอ้โห skin คือไม่โคตรสวยครับ นะครับเน็
あの女二人は
ตอาจไม่ดีเพื่อน
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
เอ้ย ไม่โดนเลยอะ อ้าวแต่เนี่ยไหว หวานเจี๊ยบแบบนี้ หวานเจี๊ยบอะครับ มาครับผม ฟาร์มต่อครับ โอ้โหมันจะมาไหมเนี่ย
行け、アレス。
ผมเปิดเลยดีกว่าไหมครับทุกคน Abyssal Dragon มา อ้าวเฮ้ย มา อ้าวบังกาก้า
力にふさわしい。
อย่างนี้รอดยากครับผมเอาไปก๊อปเขาอีกไม่ผมจะไม่พูดคำนี้นะ
アレス、
เป็นไงครับผม
みんなやっちまえ。
โอเค เราก็มาเวทนะ น่าจะเวทยากแล้วว่ะทุกคนมันเจอผมละ เดี๋ยวเจ็บนะครับ โดนอะไรตันมา ลาวิว ไม่ได้ดูแครี่มันเลยครับตานี้ แต่ว่าตันอย่างนี้ก็ไม่น่าจะมีแต่ดะ โอ้โห บังให้ไม่ทันเพื่อนโทษที กูก็50-50เหมือนกันนะเลยไม่บังครับ คือแบบมีโอกาสตายเหมือนกันนะ มาครับแล้วก็ ตีคลิปไปก่อน เนี่ย รอดูตอนบับบูตายนะมันโคตรเท่นะ ดูดิโอ้โหโคตรเท่ครับทุกคน skin นี่แหละคือที่สุดของที่สุดละ
行け、アレス。
มาครับ เอาชี้พุ่งแล้วนะ โอเคมันจะกดอันตีอยู่นะแต่ว่ากลัวมันเล่นลิ้นอะ เมื่อมันหลบอันตีผมนะครับ
次元モンスターと俺たちの次元の力でみな余裕だ。
ไม่กลัวเว้ย ผมเอาอย่างเดียวครับ มาดิ ไม่มากันให้เพื่อนเลยน้อง เจอแบบนี้เนี่ยนะครับ มาดิ เอาเฮ้ยติด ลงล่างนะครับผมลงล่าง มากันป้อมก่อนว่า โอ้โหโดนครับ
あの女二人がこんな数の次元モンスターも片付けられない。
มาดิของแถม แม็กนะแม็กซิมัม ไปครับสวยเลย โอเคครับผมเราก็มาเข้ากลางนะ เอ้ยเข้าบูครับ ผมดูชีอยู่ผมเลยพูดผิดทุกคนขอโทษขอโทษ โอเค ตอนนี้เงินเราค่อนข้างนำนะครับ ดีหน้ากับชีนะ
アレス、
โอ้โหกลัวโดนผลักนะครับเลยกดอันตีดักไว้
みんなやっちまえ。
มันตันนานอะ ชีอะ ถ้าเรากดอันตีมันตันเราไม่ได้นะ โอเคผมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
มันก็ก้าวเรื่องเกินนะครับ
行け、アレス。
อาริดดีโกโซ มาครับผม ฟาร์มก่อนนะ
行け、アレス。
ฉี่ผักแล้วหรือเปล่าผักแล้วนะ ตามนี้ครับผมมาลาช็อต อ้าวอย่างนี้รอดยากนะ มันฟิกแล้วครับทุกคน
弱者が次元の力を
มันรู้ว่าผมจะเอานะฟิกแล้ว
そもそも無理な話だ。
ยังไงผมก็ตามนะครับ
余裕だ。
เอาไม่กันเลยเหรอ <laughs> ทำไมปล่อยกันง่ายเกินมาแต่ละตัว แบบว่าอย่างน้อยก็น่าจะเล่นเชิงหน่อยนะครับ มาเลยว่า เอาดูอินมาครับ ขอเช็คระยะหน่อย
行け、アレス。
โอ้โหไม่ตายอีก ไม่ตายก็ไม่ตายดีวะ ปล่อยเลยครับ ผู้เล่นอยู่กับยีน่านะครับผม เอาไงครับ มาเพื่อน ไหวชิว
みんなや
เฮ้ย
俺の力にふさわしい。
กำลังไปเลย
次元突破。
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
มาดีครับ สวยครับผมหมดเลยช็อตนี้
全てを凌駕した。
อีกสองตัวอยู่บน หวานเจี๊ยบครับผมมาดิ กูตัดเลยไม่ให้เข้าเนี่ยถ้ามีวาร์ปกลับ
行け、アレス。
ได้ป้อมกลางด้วยชิวๆ มันวาร์ปกลับเลยครับ ทูเรนมานะขอลองเช็คระยะหน่อยนะ โอเคผมไม่น่าเช็คเลยทุกคน <laughs> ตลอด เฮ้ยได้อยู่อ่ะเพต้าเอาให้ เอาเรื่องเอาเรื่อง
このエリアにある次元の
โอเคผมเกิดแล้วผมก็ไปต่อนะครับผม ลุยกันต่อ
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
มาฟาร์มต่อนะ เฮ้ยเฮ้ย อ้าวตายเลยว่ะ ยังไม่ทำอะไรเลย เอาเฮ้ยตายแล้วเนี่ย เอาไอ้นี่แม็กผมว่ะ
余裕だ。
โอ้โหแม็กผมจะแม็กผมว่ะทุกคน คิดไงครับ nakroth อันดับหนึ่งอะ มานะครับเข้าป้อมเข้าป้อม
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
เฮ้ยผมไม่โดนนะเมื่อกี้ เฮ้ยอะไรเนี่ยผมยังไม่ทำอะไรเลยตายละ งง โอเคครับผม มา
力がみなぎって
ฟาร์มไปก่อนนะครับผม
アレス、みんなやっちまえ。行け、アレス。
เอามังกามังกา
こんな
มาดีเทศเหรอ เทศสู้ผมได้เหรอ หมดนะเนี่ย ไปสองไป ตัวสุดท้ายครับ
行け、余裕だ。
หมดครับผมเป็นไง <laughs> สะใจเว้ยเมกะเอ้ยควอดคิวมาหน่อย เฮ้ยแม็กนะผมแม็กนะ ไม่ไง ไม่ได้ควอดคิวอ่ะทุกคนได้ออนซัต
アレス、みんなやっち
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกัน